ทุกคนล่าสุดนะคะธนดลนะคะ ลืมแม่กับน้าที่โรงพยาบาลนะคะ ไปตรวจสุขภาพนะคะ ทุกคน อ่านุกก็รีบนะคะ ทุกคนก็เลยทิ้งรถนะคะ ทิ้งรถไว้ให้อ่าน้ากับแม่นะคะ อ่าทีนี้ อ่าน้ากับแม่ลงมา ก็นั่งเฝ้า นั่งเฝ้ารถ รอนุกถามว่านุกอยู่ไหน นุกบอกนุกแกนุกบอกว่านุกอะจะกลับถึงบ้านแล้วนะคะ คือกุญแจอยู่กับตัวน้องเองทุกคน กุญแจอยู่กับตัวน้องเองนะทีนี้ทีนี้เอ่อน้องก็ต้องได้ได้ขับรถ เอากุญแจมาให้แม่นะคะ ทุกคนอ่าลืมแม้กระทั่ง แม่กับน้าอ่าแล้วที่ในเฟซก็คือแซวๆกันแซวๆกันนะคะ บอกว่าที่ลืมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะรีบไปหาปายปายโอริโอ รีบไปหาบัดดี้นะคะ ลืมใครลืมได้แต่บัดดี้ไม่เคยลืมนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ไปเจอกับพี่ลำเพลินอ่านะคะ พี่ลำเพลินวงศกรนะอ่าไปเตะบอลไปเตะบอลนะคะ พี่ลำเพลินอ่ะบ้านไกลยืมชุดปายปายโอริโอเออก็ยังพอเข้าใจนะ แต่นุกธนดลคือบ้านใกล้แค่นี้เองทำไมยืมยืมชุดเอ่อของบัดดี้ไปใส่นะคะ ทุกคน อืม แล้วขิงข่าตะไคร้มาเต็มสวนนะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เลย ขอบคุณชุดจากปายปายโอริโอนะคะ ทุกคน เออน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะ อ่า คนพิเศษยังไงยังไงก็ยังเป็นคนพิเศษเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน แม้กระทั่งน้ากับแม่ก็ลืมได้ แต่ปายปายโอริโอไม่เคยลืมค่ะทุกคน แม่นี่กรี๊ดเลยนะคะ ดีใจเออแม่เห็นแล้วแม่ก็โอ้ตายแล้วดีใจกรี๊ดกรี๊ดที่อะไรรู้ไหมโอ้โหถึงเป็นไปได้คนเรา นะคะเป็นไปได้ถึงขนาดว่าเออลืมเพื่อที่จะรีบไปหา บัดดี้ของเขานะคะอ่าโอเค เราก็ได้ฟินอีกทุกคน <laughs> ได้ ได้ฟินอีกในความน่ารักของเด็กๆนะคะ